ก็ซอยมาว่าซั่นมาแต่น้ำเงี้ยนว่าซั่นไหลมาว่าซั่นบ่ฮู้ว่ามันลูกไผ เออ
ลาวสร้างข่าวปลอมหวังอยากให้กู้ภัยไทยไปซอยในน้ำท่วมจริงหรือบ่นะคะพี่น้องคะ ทุกคนค่ะอันนี้เหตุการณ์ที่ว่ามีนะคะกู้ภัยนะคะกองทัพเรือนะคะไปซอยที่ลาวมันเป็นข่าวปลอมพี่น้องคะมันบ่แม่นเรื่องจริงเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ระบุไว้แล้วค่ะว่าไปช่วยที่เชียงรายพี่น้องค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเชียงรายก็น้ำท่วมอยู่พอสมควรนะคะพี่น้องคะและสิ่งที่สำคัญนะคะคือตอนนี้ลาวเราก็เจอปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักหน่วงนะคะพี่น้องคะล่าสุดนะคะมีเด็กน้อยนะคะที่กำลังยังไม่ถึงปีทุกคนค่ะกะอ่ะลอยน้ำมานะคะและก็มีเด็กน้อยอีกผู้หนึ่งนะคะที่กำลังอ่าเจ็ดแปดปีแต่โชคดีนะคะที่ทหารลาวนะคะกู้ภัยและก็ทหารนี่ซอยไว้ได้ทันโอ้โหเอาตอนนี้นะทุกคนค่ะบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นหนักหน่วงหลายนะคะก็เห็นแลน่าเห็นใจพี่น้องค่ะเบิ่งแลน่าเห็นใจน่าสงสารมากๆเลยก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแห่งใจนะคะให้พี่น้องชาวลาวนะคะและมีคอมเมนต์นะคะที่บอกแพรวาว่าเป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวหรือว่าแรงงานลาวในไทยเนี่ยคือบ่ระดมทุนนะคะอ่าเปิดรับบริจาคทางไทยเพื่อเอาไปช่วยอยู่ทางลาวอันนี้คือขอเป็นเกร็ดความรู้นะคะที่ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นคอมเมนต์มาแพรวาก็บ่ฮู้ว่าอ่าจะเป็นได้หรือบ่เพราะว่าบางครั้งนะทุกคนเฮาจะมาเปิดรับบริจาคในต่างประเทศแล้วเอาไปบริจาคอีกประเทศหนึ่งมันยากนะแพรวาคิดว่ามันจะยากนะทุกคนค่ะและมันก็ต้องเสียภาษีหลายอย่างมันจะถูกต้องตามกฎหมายหรือบ่อันนี้คือคือบ่ฮู้นะคะพี่น้องถ้าว่า พี พี เอฟ ซี นะคะมีคำแนะนำแนวใดก็คอมเมนต์ได้นะคะทุกคนก่อนที่จะไปเว้าถึงประเด็นน้ำท่วมนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวแล้วก็ พี พี เอฟ ซี ทางต่างประเทศทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้องค่ะอ่ะช่วงนี้นะคะเกิดหนักหน่วงอะไรนะคะทุกคนค่ะและก็มีคนถามมาหลายคนว่าในลาวเนี่ยมีท่วมที่ไหนบ้างพี่น้องคะมีบ่อแก้วและอุดมไซนะคะพี่น้องคะและหนักๆก็คือหลวงน้ำท่าพี่น้องคะหลวงน้ำท่านี่หนักหน่วงแห้งหลายนะทุกคนค่ะหนักหน่วงแห้งหลายการบริจาคของทางลาวเพิ่นก็มีอยู่นะทุกคนค่ะแต่ก็ยังบ่ทั่วถึงมากเพียงพอสำหรับโตของแพรวาก็อยากจะซอยนะแต่เราจะพูดตรงๆเลยว่าต้องเป็นบัญชีไทยนะพี่น้องบัญชีลาวบ่ฮู้ว่าจะโอนไปไสเพราะว่าหนึ่งคือคนอยู่บ้านนะคะพ่อแม่แพรวาเพิ่นบ่มีบัญชีเด้อเพิ่นบ่มีบัญชีลาวทุกคนนะเพราะว่าอายุหกสิบกว่าแล้วนะทุกคนแม่ก็บ่เป็นหนังสือนะคะพ่อก็ หกสิบ หกสิบหก ปีแล้วพี่น้องคะเฒ่าแล้วเนาะก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเกี่ยวกับอ่าเทคโนโลยีอีหยังโอนเงินอีหยังนะคะพี่น้องคะย้านมิจฉาชีพนะคะนะที่บางท่านถามว่าแล้วนำเสนอข่าวแบบนี้ได้ช่วยคนอื่นบ้างไหมทุกคนคะในฝั่งไทยนะแพรวาช่วยแล้วในฝั่งลาวก็คือซอยนำเสนอข่าวอยากให้กำลังใจอยากให้อ่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องนะคะพี่น้องตื่นโตอ่ะเฮาก็ซอยได้ในอีกส่วนหนึ่งพี่น้องเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะแต่ณกรณีพี่น้องคะก็จะมีลาวต้มลาวนะคะเพราะว่าเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าอ่าหน่วยกู้ภัยไทยนี่มามาซอยมาซอยคนลาวแล้วทั้งที่จริงบ่แม่นนะคะเพิ่นบอกนะคะบ่แม่นเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปซอยทางลาวนะทุกคนคะไปซอยทางเชียงรายเพราะว่าเชียงรายของทางฝั่งไทยก็หนักหน่วงอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ซอยเหลือได้อ่าทั่วทันแล้วก็ถึงนะคะเนาะเออนี่นะคะก็มีแต่ทั้งมีเพจนะคะของทางลาวนี่หลายๆเพจเนาะก็บอกว่าส่งกำลังใจนะคะให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคเหนือนะคะพี่น้องหลวงพระบางอุดมไซนะคะพี่น้องหลวงน้ำทาไชยบุรีบ่อแก้วเมืองผาอุดมนะคะพี่น้องสรุปแล้วนะคะหาแขงที่น้ำท่วมในลาวณตอนนี้นะคะพี่น้องหาแขงก็คือหาจังหวัดนะคะคืออ่ะหนึ่งเนาะหนึ่งก็จะมีพี่น้องคะอ่าทางภาคเหนือเลยนะหลวงพระบางสองนะคะอุดมไซสามหลวงน้ำทาสี่ไชยบุรีนะคะพี่น้องคะบ่อแก้วแล้วก็เมืองอุดมนะคะพี่น้องคะเมืองผาอุดมนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะเห็นแล้วโอ้ยน่าสลดใจน้ำขึ้นแห้งแล้วก็ขึ้นไวและจุดสำคัญคือเขื่อนล้นแล้วทุกคนเขื่อนมันล้นพี่น้องคะเขื่อนล้นนะคะระบายน้ำบ่ทันจนเขื่อนล้นและค้อนที่มันมากับเขื่อนกับหยังเนี่ยคือแบบโอ้โหและเขื่อนหลักๆที่เฮาสร้างไว้นะทุกคนคือสร้างไว้ในเขตชุมชนเลยนี่ล่ะคือหนาวิตกกังวลใจแห้งนะพี่น้องค่ะถามจริงบางท่านอาจจะประมาทหรือเปล่าว่าอ่าสร้างเขื่อนใหญ่ขนาดเนี่ยบ่น้ำมันอาจจะมาบ่ทั่วถึงทุกคนคะณตอนนี้นะคนเราเริ่มเยอะเริ่มเห็นแก่ตัวเพิ่มขึ้นเริ่มตัดไม้ทำลายป่าเริ่มสร้างตึกสร้างอะไรมากมายก่ายกองนะคะพี่น้องคะเราเอาพลังงานจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายก่ายกองเฮ็ดให้ฝนตกนะคะพี่น้องรับรองเลยว่าต่อนี้ไปนะเราต้องยอมรับชะตากรรมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน้ำจะท่วมอีกแน่นอนเพราะว่าปีนี้นะทุกคนคะปีนี้บอกเลยนะคะว่าลาวเป็นปีที่น้ำท่วม หลายที่สุดเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นภัยของธรรมชาติ พายุอ่ะมานะทุกคนคะถล่มเวียดนาม ไทย พม่า ลาว แต่ว่าถ้าหากว่าเฮามีเกราะคุ้มกัน คืออะไรคะเกราะคุ้มกัน ต้นไม้ ทรัพยากรทางธรรมชาติทุกคนคะมันก็อาจจะมาบ่ไวหรือว่าจะบ่ได้ขนาดนี้ อันนี้คือไม่ได้มีเจตนาบ่ได้มีเจตนาเว้าถึงไผนะพี่น้อง คือเว้ารวมๆนะคะ เราจะเห็นว่า อ่า การที่มีหลายเขื่อนเนาะ พอฝนตกแล้วก็น้ำป่า น้ำทำน้ำป่าไหลหลากเข้ามาพี่น้อง พอมันล้นแล้วทีเนี้ยมันหลายจุดที่เรารับไว้แหละ มันก็รองรับบ่ทัน ระบายบ่ทันพี่น้องคะก็เฮ็ดให้ล้นอีกนะตอนนี้ และผู้ที่ได้รับผลกระทบรับรองเลยพี่น้องคะเด็กน้อยตาดำๆหรือว่าประชาชนเราได้รับผลกระทบแน่นอนนะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็เชื่ออยู่ว่าบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้น รวมทั้งบุคคลที่มีอ่าที่เกี่ยวข้องนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็บ่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ พี่น้อง แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแค่นั้นแล้วก็ช่วยกันแก้ไขแล้วก็อ่าเบิ่งแยงกันซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องจั่งใดก็เป็นคนลาวคือกันนะทุกคนคะเชื่อเลยว่าบ่มีผู้ใดอยากให้เกิด เรื่องของภัยธรรมชาติหรือว่าภัยพิบัติพี่น้องคะบ่ว่าทั้งไทยทั้งลาวหรือว่าทั่วโลกนะคะทุกคน อืมนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญนะคะ คนลาวเราก็ต้องผิดหวังแล้วผิดหวังอีกเหมือนที่ได้กล่าวไปนะคะ เพราะว่าแนวใดพี่น้องคะนะเออกู้ภัยไทยนะคะบ่ได้ไปช่วยนะคะ เพราะว่าการที่จะเข้าไปถึงได้นี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะทุกคนเราต้องได้อนุมัติจากทางฝั่งลาวนะทุกคนค่ะ และสิ่งของที่เพิ่นเอาไปให้นี่เราต้องเสียภาษีอีกบ่อย่างเช่นที่แพรวาได้เกริ่นไปก่อนหน้านั้นว่า ถ้าสมมติว่ายูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวบริจาคอ่าประกาศบริจาครับของ และแรงงานลาวประกาศบริจาครับของพี่น้องคะ เปิดบริจาครับของพี่น้องคะ เปิดบริจาครับของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ลาว แพรวาอยากรู้ว่าเราจะเอาไปแบบใดเราจะเสียภาษีแบบใด และทางไทยเพิ่นจะอนุญาตหรือบ่มันหลายขั้นตอนนะทุกคนค่ะแพรวาบ่กล้าประกาศนะทุกคนบ่อยากจะรวบลาบสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะว่าเอาตรงๆเลยเรื่องกฎหมายไทยเราไม่รู้รู้แต่กฎหมายของแรงงานว่าทำงานอยู่ที่ไหน มีนายจ้างคนไหนก็ทำงานอยู่ในเขตนั้นๆนะทุกคนและทำงานประเภทเดียวกันเท่านั้นพี่น้องค่ะ อย่างเช่นนะโอเคนะคะ พี่น้องค่ะจังใดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทั้งภาคเหนือทั้งไทยและลาวทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะทุกคนสิ่งสำคัญในที่สุดในชีวิตของเราคือการมีชีวิตให้อยู่รอดนะคะพี่น้องค่ะทรัพย์สินนะคะ อย่างอื่นเราก็ต้องปล่อยไปเป็นธรรมดานะคะ เอาชีวิตตัวเองก่อนทุกคนเชื่อว่ายังไงเราก็ต้องหาได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่มีมากก็มีน้อย ไม่มีน้อยก็มีมากนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกอ่ากำลังใจเด้อ สวัสดีค่ะ สบายดี